พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้ศาสตราจารย์อาเหม็ด โมฮัมหมัด อาเหม็ด อัลตอยิบ ผู้นำสูงสุดทางศาสนาอิสลาม ของสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะแขกของรัฐบาล ระหว่างวันที่ ห้า ถึง แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อกระชับความสัมพันธ์ในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบ ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต ระหว่างประเทศไทย กับสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ ศาสตราจารย์อาเหม็ด มูฮัมหมัด อาเหม็ด อัลตอยิบ เป็นนักวิชาการที่มีชื่อเสียง และได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ในแวดวงการศึกษาของสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์และโลกมุสลิม เคยดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆ อาทิ คณบดี คณะอิสลาม และอาหรับศึกษา อธิการบดีมหาวิทยาลัยอัลอักซอ ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางการศึกษาทางด้านศาสนาอิสลาม ที่มีชื่อเสียงและเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกมุสลิม ทั้งยังมอบทุนการศึกษาแก่นักศึกษาไทยกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ทุนทุกปี และมีนักศึกษาไทยกำลังศึกษาอยู่กว่า สองพันแปดร้อย คน การเดินทางมาเยือนประเทศไทยของผู้นำสูงสุดทางศาสนาอิสลาม ของสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ในครั้งนี้ ถือเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเฉลิมฉลองครบ เจ็ดสิบ ปี ของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยอียิปต์ นอกจากนี้ประเทศไทยและสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ยังมีความสัมพันธวิภาคีที่ใกล้ชิดกันในด้านการศึกษาและศาสนาอิสลามมาอย่างยาวนานอีกด้วย ต่อจากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทดังนี้ ศาสตราจารย์คลินิกสรณบุญใบชัยพฤกษ์ประธานกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ นำคณะกรรมการผู้บริหารระดับสูง และพนักงาน สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่ประธานคณะกรรมการ ผู้บริหารระดับสูง และพนักงาน สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
เพื่อขอบคุณ ใน กุศลจิตและไมตรีจิตที่ได้ นำเงินมา ซึ่งจะขอ ให้ เป็นการร่วมทำบุญด้วยกันจะจะได้เก็บไว้ ทำบุญช่วยเหลือประชาชนและผู้เดือดร้อน ต่อไปขอบคุณมากครับ
นายลวรณแสงสนิทประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลนำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยโอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่ประธานกรรมการคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ขอขอบคุณที่ มีน้ำใจ นำเงินมา ถวาย เพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลเป็น จะได้ เป็นประโยชน์ ต่อการช่วยเหลือ ราษฎรและประเทศชาติเป็นส่วนรวม ขอขอบคุณ
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบสองนาที สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร เขตพระนครกรุงเทพมหานคร ทรงเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เจริญพระสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ซึ่งมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์และมูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตบูรฉัตรในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีร่วมกันจัดขึ้นเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย การเจริญพระพุทธมนต์หรือการสวดพระปริตรมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้พุทธบริษัทสวดพระปริตรเพื่อคุ้มครองป้องกันภัยอันตรายจากโจรผู้ร้ายอมนุษย์ ภูตผีปีศาจและสัตว์เดรัจฉาน ตลอดจนโรคร้ายต่างๆสำหรับมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงเป็นประธานก่อตั้ง ปัจจุบันพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถทรงเป็นประธานมูลนิธิตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทั้งนี้ตั้งแต่ก่อตั้งจนถึงปัจจุบันมูลนิธิได้รับเงินบริจาคจากประชาชนทั่วประเทศสำหรับให้เป็นทุนการศึกษาอบรมแก่เยาวชนทุกอำเภอทุกสังกัดทุกระดับการศึกษาจำนวน ส องพันสองร้อยยี่สิบสอง ทุนเป็นเงินกว่า สิบ ล้านบาท และตลอดระยะเวลา สี่สิบสอง ปี มูลนิธิได้ให้ทุนการศึกษาอบรมแก่เยาวชนไปแล้วรวมกว่า สามหมื่นสองพัน ทุนเป็นเงินกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท โดยมีผู้มีจิตศรัทธาสามารถติดต่อบริจาคเงินสมทบทุนมูลนิธิได้ที่ มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชน โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ สาม เก้า ใบเสร็จรับเงินนำไปลดหย่อนภาษีได้ และสามารถติดตามการดำเนินงานของมูลนิธิได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ร่วมจิตน้อมเกล้า ดอท โอ อาร์ จี